เดินงานนี้ไม่ต้องกลัวหิวค่ะ เพราะว่าชิมฟรีตลอดทั้งงาน เมย์กับน้องๆก็อยู่กันที่งาน ThaiFex สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นงานเดียวที่รวมสินค้าคุณภาพระดับพรีเมียมจากแบรนด์ดังมากมาย และเราก็มาอยู่ที่บูธแบรนด์คนไทยค่ะ แบรนด์บายศรี สินค้าจะเป็นน้ำจิ้ม ซอสหมัก ซอสผัด และแป้งทอดกรอบค่ะ กิจกรรมภายในบูธจะมีphoto booth สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ เราก็จะได้คลิปน่ารักแบบนี้ไปโพสต์โซเชียลด้วย และบายศรียังเชิญเชฟภูมาสเตอร์เชฟซีซั่นสี่มาโชว์ทำอาหารให้พวกเราได้ชิมด้วยค่ะ และเมนูนั้นก็คือ
เป็นคอหมูย่างสลัดโรลกรอบครับผม เวลาเราทำอาหารเนาะมันไม่ต้องยึดติดว่าเราจะต้องทำแบบนี้ตลอดไป อาหารนะมันอยู่ที่ความชอบและความสนุกแต่เอาที่ตัวเองชอบทำออกมารู้สึกสนุกเนาะแล้วกินอร่อยแค่นั้นมันจบแล้วน้ำจิ้มแจ่วเราสามารถนำมาหมักอาหารได้ที่ชอบมากก็คือตัวเครื่องเขาแน่นมากตอนนี้เขาจะมีเครื่องถ้าทุกคนได้สังเกตดูนะใช่จะเข้มข้นมากใช่พอหมักแล้วสีเขาจะสวยแบบนี้ครับ
คนทำอาหารไม่เป็นอย่างเราก็ได้ความรู้และเทคนิคจากเชฟภูมากมายเลยค่ะ เสร็จแล้วได้เวลาชิมแล้วค่ะ ราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากบายศรีซะหน่อย น่าทานมาก อืม
จำสูตรเชฟได้ไหม ลืม แต่เราจะทำตามง่ายเพราะว่าเรามีซอสหมัก ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มใช้ซอสหมักอย่างเดียว
ชิมเสร็จก็ติดใจซื้อกลับบ้านจะไปทำให้คุณแม่ทาน เมย์ก็จัดมาหลากหลายสูตรมากเลยค่ะ แต่ที่ติดใจสายรักสุขภาพอย่างเราต้องน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งและน้ำจิ้มสุกี้โบราณสูตรไลท์อร่อยเข้มข้นหอมน้ำมันงาแถมสูตรไลท์ยังมีโซเดียมต่ำและน้ำตาลน้อยกว่าด้วย ส่วนใครที่อยากจะลองหาซื้อได้ที่ท็อปและท็อปฟู้ดฮอลล์ทุกสาขา หรือที่ online shopping ทุกช่องทางค่ะ